พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมหารือกับมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของมาโน่โพกิ้งก่อนลุยศึกเอเชียนคัพในปีหน้าโดยก่อนหน้านี้มาโน่กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องย้ายไปคุมทีมสโมสรหรือทีมชาติอื่นๆในแถบอาเซียนพร้อมบอกอีกว่าอยากต่อสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งจะหมดลงในช่วงสิ้นปีนี้เพื่อพาทัพช้างศึกลงเล่นเอเชียนคัพ 2023 ที่ประเทศกาตาร์พลตำรวจเอกสมยศกล่าวถึงกรณีต่อสัญญาฉบับใหม่ว่าทางมาโน่ได้ส่งข้อความมาแจ้งแล้วว่ามีความสุขในการทำงานกับทีมชาติไทยและสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมแสดงความมั่นใจว่าจะทำผลงานในเอเชียนคัพ 2023 ได้ดีอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเรื่องสัญญาต้องหารือร่วมกับมาดามแป้งในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนมีการตกลงร่วมกันคาดว่าจะมีการคุยกันเร็วๆนี้เพราะที่ผ่านมาติดช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงยังไม่ได้พูดคุย